Taylor 112 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นทรงใหม่นะครับ
ไปแพนไป
ปกติเนี่ยซีรีส์1ทุกคนจะคุ้นกับ Taylor 114 นะครับ พอมาเป็น 112 คือทรงจะเป็นแกนคอนเสิร์ตนะครับ
ได้
คือจะ deep body ให้มันเล็กขึ้นนะครับ มาลองดูครับแต่นี้หยิบมาจากตัวที่แขวนนะไม่ได้ตั้งสายนะ
ขึ้นพังเลย
แล้วมีอีกไหมร้านอื่น
โห
ในเซ็นทรัลมีร้านที่ขายสายสะพายอีกไหม
ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ เพราะสายสะพายกีต้าร์ส่วนใหญ่ก็ ร้านเดียว
นะซาว Taylor คือซาว Taylor นะครับขนาดอันนี้ซีรีส์เริ่มต้นนะครับ
เดี๋ยวค่อยหา
ซีรีส์1นะ
เฮ้ย ขอเพลงพิเศษหนึ่งเพลงครับ โอ้โหนี่เพลงอะไรเนี่ย
อันนี้เข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยเหรอ?